เจริญพรพุทธศาสนิกชน คติธรรมประจำวันศุกร์นี้ ว่าด้วยอานุภาพของสินทรัพย์ หรือจะสู้อานุภาพของอริยทรัพย์ ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของไร่นาสวน สามารถจะให้ประโยชน์หรือความสุขแก่เราได้ ก็เพียงขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้เท่านั้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ก็จะกลายเป็นสมบัติของผู้อื่น เรียกว่าเป็นสมบัติผลัดกันชม ส่วนอริยทรัพย์ซึ่งเกิดจากทานศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา จะเป็นเสบียงติดตัวเราไปยังโลกหน้า ให้ความร่มเย็นเปรียบเสมือนเงาติดตัวไป ขอเจริญพร